โอเคเรียบร้อยมาแล้ว
ฮัลโหล
เฮ้ย ถ่ายแต่เช้าเลยเหรอ กินก่อนไหม กินก่อนไหมคะ
It's your boy Mindset. You know how we do it. This one's for you, baby. Do you know that right now I'm in love with you? ลองรู้บ้างไหมว่ามี somebody trying to break us all around.
วันนี้เป็นคิมคาดาเชียน
ไม่ใช่
เป็นอะไรคะ
วันนี้เป็น
Snoop Dogg motherfucker <laughs> ไอ้สั่งเป็นเซตมาให้อยู่ด้วยนะ
เออ อะไรเป็นเซตฮะ
McFish
สั่ง McFish ให้ I
ใช่ก็อยู่เอา McFish
ใช่แต่ you สั่งเป็นเซตมาให้
ใช่เพราะว่าเผื่อจะได้กินเฟรนช์ฟรายนิดๆหน่อยๆ
โอเค โอเค
นี่กำลังไปไหนคะ
กำลังไป <coughs> ไปงาน meeting แฟนคลับ margie แต่ <coughs> ที่ไหนไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้ว อีกประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้ว
You รู้ exactly ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
รู้ exactly เลย เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะคะ
นี่เรามาทัศนศึกษากันเหรอหรืออะไร
ซ่อนอยู่ก่อน
Hello
เราต้องทำการซ่อนตัวก่อน อันนี้เป็นที่หลบเป็นแหล่งกบดานของเรา
ชอบผมจังเลยนึกว่าคิมคาเดเชียน
นั่นไงเขามี inspire มาแล้ววันนี้
ใช่ไหม
ก็เป็นอย่างนั้น มากี้ลองชุดก่อนอันนี้เป็นชุดของมากี้วันนี้แทน เขากินไปข้างในนี้เลยเธอจะกินหรอต้องให้เอาเข้ามา
ตรงนู้นเลยค่ะ ไม่กินมาแล้ว
ม้าอยู่ไหนอ่ะ
มาอยู่ข้างนอก
ไม่
นี่คือนี่
พี่ไอซ์จะร้องเพลงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ต้องละกันเนาะ อันไหน ไม่เราเอาแพ็ค ฉัน
ได้อันนั้นลอง
ไม่รู้เนื้อได้ฉันร้องได้ ถ้างั้นอยู่ร้องเดี่ยวเพลงนั้น กับหน้าก็ร้องแค่เพลงเดียวพอ
อุ้ยหัวลง
เนื้อนั้นฉันก็จำไม่ได้ แล้วมันไม่มีอะไรที่ใส่ข้างใน
ไม่ใช่ไอ้ว่า you อ่ะใส่ทั้ง you บี you ใส่ชุดเนี้ยสวมทับชุดตัวเอง
ต้องอย่างนี้ใช่ไง
ใช่
โอเค
ไอไม่ถอดเสื้อผ้าหรอกฮัลโหลอยู่คิดว่าอะไรไอจะถอดอย่างนี้เหรอแล้วใส่มาสคอต
ฮัลโหลมาสคอตใครก็ต้องถอดเสื้อผ้า
เอาไม่รู้อ่ะเห็นถามแบบนั้นอ่ะ
ร้อนมากเลยอ่ะ
ใส่เลยใช่ไหม ยัง
ยังพี่แพงไม่ถึงเลย
อ่ะ
นี่กี่โมงนี่อ่ะนาฬิกายังไม่ตั้งเลย
พี่แพงเขาก็ทีหลังนัดเขา9 โมงนะ
จริงนี่ค่ะบอกพี่แพงบอกให้มา10 โมง
นี่ขนาดนัด10 โมงนะ นัดพี่แพง10 โมงนะ
ตอนนี้ 11:30 ครับพี่แพงไม่ถึง
ก็เขาส่งมาบอกว่าอุ๊ยตื่นสาย
แต่เมื่อกี้โทรมาแล้วบอกว่าพี่ใกล้ถึงแล้วน้อง
พี่เบนมาป่ะไม่มา ทำไมอ่ะเออทำไมอ่ะ
เอาเดี๋ยวพี่จะนัดแนะก่อนนะเดี๋ยวพอขึ้นไปพี่ก็ไปเปิด
นี่
ที่เลย
อะไรเนี่ยตลอดเลยป๊อก
อะไร
ป๊อกเป็นไรคะป๊อกจับผิดพี่แพนตลอดเลยพี่แพนไม่อยากพูดไม่อยากด่าป๊อก
บี ลองไม่ได้เหรอ
มีอะไรดีที่ไหน
เอ้ย หนักปะ <laughs> ไปไหนจะอยู่ต้องไปจากข้างนอกเหรอ พี่ยูมองเห็นไหมเนี่ย
เรามีแมสคอตงานด้วย
พี่ถ่ายผมมาถ่ายพี่ป่ะ
มาสคอตถึงเย็นยังไม่ต้องรีบถ่ายก็ได้นะครับ ผมต้องวัดเสียงเลยขอเสียงแฟนคลับ margie กับแม่วัดกันไปเลยวัดกันเลยอันไหนขอเสียงแฟนคลับ margie หน่อยครับ แม่ครับ
แม่ขอไปก่อนนะ
เดี๋ยวขอเสียงแฟนคลับแม่ margie หน่อยครับ เดี๋ยวทีมงานโทรบอก margie ไม่ต้องมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราอยู่กับคุณแม่เลยทั้งวัน
ไอ้คนไหนมันตะโกนดัง
แม่แบกมาด้วยครับ
เอางี้ดีกว่าอยากรู้ว่าคนในงานเนี่ยอยากเจอ margie หรือยังคะ
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอเสียงปรบมือให้กับ margie ราศีครับ margie แต่งตัวเสร็จยังครับ
margie คะ พี่ว่า
ไม่ดี
มายังฮัลโหลมันมายังมันสายรู้ใช่ไหมมันสาย
หรือว่าเสียงกินดังไม่พอ ไหนขอเสียงมาแฟนคลับ margie ครับ ลงทุนมาก
ได้ไหมลูกขึ้นได้ไหม
แต่ตอนนี้อยากจะถามว่าเช่ามาก่อนมาเท่าไหร่ทำไมตามองไม่เห็นอะไรเลย ถามนิดนึงมีใครที่ยังไม่เคยเจอกี้แบบ
ตัวเป็นๆมีไหมครับ
แต่ยังมีชีวิตอยู่นี่ครั้งแรกที่แบบได้เจอกันใช่ไหมคะ ดีใจมากดีใจมากค่ะที่
10 คนนะขอขึ้นมาเลยลุกเลยลุกเลยลุก
1 2 3 4 5 6นะคะ นับ4 คนแล้วคะ
เกมนี้ที่พี่ margie บอกยากเพราะต้องมีการตีลังกาม้วนหน้าและม้วนหลัง3
อันนี้คนสวย
แต่
อ่ะเรามาเริ่มเลยดีกว่าเราจะยังไงดีครับ
พร้อมไหมพร้อมไหม
เฮ้ยเธอ
พร้อมไหมครับ
เธอนิดนึงได้ป่ะเราขอ
พร้อมแล้วเริ่มทีมแรกเลยครับอ้าว
พร้อมไหม ขี่มากี้จับป๊อก
ให้จะให้หรือจะไม่ให้ดีครับเนี่ย แล้วยังไง คนที่โหดมากน้อง
ขี่มากี้จับมากี้
มากี้เห็นตีนมากี้ มากี้เห็นนมมากี้ มากี้นอกกะลา
ขึ้นหลังมากี้ แล้วลงไม่ได้
เดี๋ยว
คุณพี่จะบอกว่า
เดี๋ยว
กระซิบอะไรไป
เดี๋ยว
กบนอกกะลาไม่มีนะ
เอา กบน้ำลายไม่มีเหรอครับ
การเป็นรายการ
สุภาษิตมันกบในกะลา
อ้าว
มากี้นอกกะลา
พี่นาตาลีครับ
เป็นกบในกะลาแต่ไม่มีรายการ
พี่ว่ามันเสมอ พี่ว่าเสมอกัน
กบนอกกะลาแล้วเมื่อกี้เขาตอบอะไรกบนอกกะลากรรมการผิดไหมกรรมการของเราทักท้วงผิดครับ
มันกระโดดแล้วกะลามันเปิด
ขอเสียงปรบมือทั้งสี่คนด้วยครับขอบคุณมาก คำถามที่หนึ่งครับ ความก่อนละครโทรทัศน์เรื่องแรกของ margie ที่เล่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวครับคำถามยังไม่จบมีชื่อเรื่องว่าอะไรและเล่นเป็นใครครับ1
ยังไม่ทันได้ยก
2 3ครับ
อ่ะ
ชื่อเรื่องกุหลาบตัดเพชร
เล่น
กา
เล่นเป็นกันนิกา
ถูกไหมครับ
ถูกไหม
ถูกต้องนะครับ ได้แล้วหนึ่งคะแนนครับได้แล้วหนึ่งคะแนนครับ
น้อง
8 9 10โอ้ยง่ายครับพี่แพร พร้อมกันหมดนะครับพี่เต๋อครับ
พร้อมไหมคะพี่เต๋อ
ดูเท่เนาะถือกีตาร์มาด้วย เดี๋ยวขอไมค์อันนึงจ่อกีตาร์ได้ไหมคะ
นี่ทำให้ ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ ปกติคือมีใคร follow Instagram ไมน่าไหมคะ เคยเห็นที่ไมน่าเล่นกีตาร์ไหมเอ่ย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ ร้องเพลงด้วยกัน แล้วก็อยู่บนเวที นะคะพร้อมนะพร้อม ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมเอ่ยโอเค Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sales come first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got shades on their eyes and you feel so high that you can't even have a good time. Everybody looks to the left, oh, everybody looks to the right. Can you feel that? Yeah, we're playing with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag.
เพลงหนึ่งกลัวว่าจะเอากีตาร์มาไม่คุ้ม
เพลงไหนคะ ฉันเห็นทั้งเรื่อง
อยากจะร้องบ้าง
อ๋อ สวยไปอีก
ทุกคนอาจจะคุ้นเคยนะคะ เพราะว่านางเอกมิวสิกวิดีโอเนี่ย คือคนนี้
เพลงอะไรคะ
อ่ะ
ที่เล่น MV หลายเพลง
เดี๋ยวลองฟังกันดูนะคะ
โอเค
อย่าดูที่จะทำอะไร
ชีวิตมันเป็นของเรา yeah it's mine
I say we should do it จะไม่ได้กวน anybody
แต่ตอนนี้เป็นธรรมดา
จะใครจะมาหรือใครจะไปให้อยู่อย่างนี้มันเสียเวลามันทรมานไม่ทำอะไร You know that anything can happen boy Time is right you know it boy
เราได้ทำเต็มที่ and let it be
เพราะตอนนี้อยากจะหยุดเวลา run away ไปไกลไม่ว่าในวันพรุ่งนี้จะดีหรือร้ายก็ไม่เป็นไร
ไม่อยากจะปล่อย
ฝันของเราต้องล่องลอยไป
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
เพราะเราได้พบสิ่งใหม่ อยากจะหยุดเวลา run away ไปให้ไกล ไม่ว่าในวันพรุ่งนี้จะดีหรือร้ายก็ไม่เป็นไร ยังอยากทำตามความฝันของเราที่มีอยู่ อย่างน้อยมีเธอเคียงข้างอยู่ พร้อมแล้วเดินต่อไป อันต่อไป
ตั้งแต่เล็กจนโตมีความฝัน ผู้ใหญ่บอกทำดีมีรางวัลมานั่งต่อเลโก้เหมือนวันนั้น The best thing to do having fun พ่อแม่ก็เคยบอก be a man ไปให้สุดอย่าไปหยุด when we can แต่ถ้าเราทำผิดก็ต้องยอมรับเพราะตอนนี้อยากจะกลับไปดิสนีย์แลนด์ Keep your hands up.
ปีนี้นะครับ
เราก็ไม่รู้เนาะว่ากี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเห็นทุกครั้งก็ยิ้มทุกครั้ง แต่เราไม่รู้หรอกว่า มีความทุกข์มีความสุขอะไรมากน้อยแค่ไหน แต่ก็อยากจะบอกไว้ว่าให้กี้จำวันนี้เอาไว้ว่าพวกเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรอย่างน้อยก็ยังมีจุดเล็กตรงเนี้ยคอยเป็นกำลังใจให้กี้เสมอ
ขอบคุณค่ะ
พี่ก็จะมีหนึ่งเพลงเล็กๆให้กี้
ยิ้มของเธอเป็นเหตุที่ทำให้ใจสั่น ชอบมองมันว่าสิ่งไหน โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับป้ายที่ชูให้ น่ารักมากที่จริงครั้งนี้นี่เป็นถือว่าเป็นแฟนมีตติ้งของกี้คนเดียวครั้งแรก เนาะปีหน้าเอาอีกไหมคะ ปีหน้าเดี๋ยวจะจัดเตรียมงานให้ดีกว่าเดิม ดีใจมากค่ะดีใจ ดีใจที่สุดเลย แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ ช่วยจัดงานให้ใช่ช่วยทำให้งานนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเรามีเวลาในการเตรียมงานเนี่ยค่อนข้างจะน้อย
ช่วยทำให้งานนี้เกิดขึ้นนะครับ กระชั้นชิดมากต้องบอกก่อนเลยว่า
น้อยมาก ใช
งานนี้แบบกระชั้นชิดมากๆนะครับจริงๆต้องขอบคุณทั้งทีมงานที่เป็นแฟนคลับ
่
margie ทุกคนนะครับที่มาอยู่ในงานวันนี้
ค่ะคุณแม่
หรือแม้กระทั่งแม่เน่งญาติญาติ
น้องๆน้าอ้อ
ขอบคุณแม่เน่งด้วยนะคะ
นะครับเพื่อนๆทุกคนพี่เต๋อด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็
เราต้องขอบคุณพี่เต๋ออยู่กันถึงตอนนี้เลยยังอยู่อยู่
ขอบคุณพี่เต๋อด้วยค่
นะครับ
อะไรเนา
ะ
งั้นพี่ว่าเดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปกับทุกคนรวมกันตรงกลางเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆนะครับพี่เต๋อด้วยนะครับถ่ายรูปอีกรูปนึงเป็นรูปรวมก่อนละกันก่อนที่เราจะ
ะ อ่ะ ได้เลย หนึ่งสองสามมา
อันนี้เป็นอาหารจานโปรดของพี่ป๊อกนะคะ อันนี้คือปลาแต่ว่าปลาที่ โคนเล็กนะคะ
อะไรมา อยากกินเลยไม่รู้ว่า
เทไปอีกเทไปอีก